เดินจงกรมนั่งสมาธิเนี่ยเป็นอะไรที่เหมาะสมกันมากเลยนะครับสิ่งที่พระองค์แนะนำพวกเราเนี่ย นะใครที่รู้สึกว่าไม่มีพัฒนาการในการฝึกสมาธิ บางคนก็เอาแต่นั่งอย่างเดียวไง อย่างที่ผมแนะนำก็คือว่าเราอย่าคิดว่าเราเดินไม่ได้เดินได้เดินจงกรมเนี่ยคุณลองเดินดูนะครับ แล้วถ้าคุณเดินสลับนั่ง นะครับจะเป็นอะไรที่สุดยอดยอดเยี่ยมมากครับทุกท่านทุกคน นะสิ่งที่พระองค์บอกเราอ่ะ มันเป็นแนวทางที่ง่ายลัดสั้นตรงที่สุดแล้ว นะครับพระองค์รู้แล้วว่า อะไรที่ มันไปไวสำหรับฆราวาสอย่างพวกเราเนี่ยพระองค์รู้ว่าเราเหมาะกับมรรควิธีใด นะครับการเดินจงกรมสลับนั่งเนี่ยเป็นเรื่องที่ ฝึกปฏิบัติในฐานะการเป็นฆราวาสเนี่ยผมว่าไปเร็วครับง่ายด้วย เข้าใจไม่ยากหรอกคุณเดินคุณก็เดินเหมือนที่เราเดินนี่แหละแต่เพียงแต่ว่าการพิจารณาหลักการเดินนั้นนะครับก็เหมือนเราขับใครที่เคยขับรถ ขับรถยนต์ขับรถมอเตอร์ไซค์ก็ตามแต่อารมณ์ความรู้สึกของการเดินก็เหมือนเราขับรถนั่นแหละ เราก็ต้องมีสติสัมปชัญญะในขณะที่เราขับรถถูกไหมครับในขณะที่เราขับมอเตอร์ไซค์หรือขับรถยนต์นั่นแหละเราก็ต้องดูซ้ายดูขวา นะดูกระจกหน้าดูกระจกข้างกระจกหลังใช่ไหมครับดูข้างหน้าว่าจะมีรถมากี่คัน นะเราก็จะรู้ตลอดว่ารถสวนไปสวนมากี่คันถูกไหมเช่นเดียวกันกับการเดินนั่นแหละเราก็เดินกลับไปเดินกลับมา โดยการอยู่กับการเดินนั่นแหละ นะครับ อยู่กับการเดินนั่นแหละ เดินไปเดินมาก็เหมือนตอนเรานั่งแล้วเรามารู้ลมนั่นแหละครับหลักการเดียวกันตอนเราเดินเราก็อยู่กับการเดิน อยู่กับการเดินก็แสดงว่าเราอยู่ใน ฐานกายอยู่ก็คือกายคตาสติ เดินก็รู้ว่าเราเดินอยู่ นะเดินกลับไปเดินกลับมาเดินกลับไปเดินกลับมาระหว่างก้าวต่อก้าวก็รู้สึกตัวตลอดว่าเราเดินอยู่นั้นขณะก้าวต่อก้าวนั้น10นาที15นาที20นาทีครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งได้หมดเลย นะครับคุณเดินปั๊บเสร็จนะคุณกลับมานั่งสักหน่อย คุณเดิน10นาที15นาที20นาทีก็ตามแต่เนี่ยคุณเดินเสร็จปุ๊บนะคุณหาพื้นที่ว่างๆอย่าเพิ่งทำอะไรต่อจากนั้นเดินเสร็จปุ๊บ นะครับอาจจะกระหายน้ำนิดนึงก็จิบน้ำสักหน่อย แล้วก็นั่งต่อนั่งต่อนั้น ก็ไม่ต้องไปจำกัดเวลา นะครับคุณนั่ง คุณรู้สึกว่าคุณพอใจกับการนั่งนั้นแล้วคุณรู้สึกว่ามันสงบ มันตั้งมั่นอยู่ในลมเข้าลมออกแล้ว นะครับคุณอยากออกจากสมาธินั้นคุณก็ออกมา สลับกันอยู่แค่นี้ครับทั้งวันทั้งคืน คุณทำได้ตลอดในทุกขณะ คุณทำได้ตลอดในขณะที่คุณอยู่กับการทำงานอยู่ ทำงานคุณไม่ได้มีโอกาสเดินตามทางเดินแบบจริงจังคุณต้องนั่งอยู่ในสถานที่คุณทำงาน หรือคุณอาจจะต้องอยู่กับที่ในเวลานานๆคุณก็ดูลมต่อ เห็นไหมครับหรือแม้แต่การหยิบจับระลึกรู้การเหยียดแขนกู้แขนเหลียวซ้ายแลขวา การเดินยืนนั่งนอนนะครับในระหว่างนั้นคุณฝึกสติได้ตลอดเลยเพราะตัวสติต้องฝึกทุกวันต้องฝึกตลอดต้องฝึกทุกขณะ นะครับ สติการงาน นะครับหรือแม้แต่การใช้ชีวิตอยู่ในขณะนั้นแหละนะครับเราก็มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมว่าเราทำอะไรอยู่ เรากำลังทำอะไรอยู่ ถ้าคุณมีสติระลึกรู้รู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่ณปัจจุบัน มากๆเนี่ยนะครับ วันหนึ่งคืนหนึ่งสำหรับคุณจะไปเร็วกันมากเลย นะ เหมือนผมทุกวันนี้วันหนึ่งคืนหนึ่งช่างรวดเร็วเหลือเกินนะครับ บางทีก็ถามอยู่นะครับว่าทำไมแต่ก่อนทำไมมันนานจังวะเนี่ย นะแต่ทุกวันนี้ทำไมมันผ่านไปคืนหนึ่งวันหนึ่งทำไมมันเร็วเร็ว นะครับเมื่อเช้านี้ตื่นขึ้นมาก็ไปนึกถึงพระสูตรนี้อีกพระสูตรหนึ่ง ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าเทวดาชั้นดาวดึงส์เนี่ย100 ปีของเราเนี่ย เท่าวันหนึ่งคืนหนึ่งของเขา นะครับ100 ปีของเราเนี่ย เทวดาชั้นดุสิตหรือดาวดึงส์นะผมไม่แน่ใจน่าจะดาวดึงส์ดุสิตอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับ100 ปีของเขาเนี่ย100 ปีของเราเท่า1 วันเขานะ คิดดูว่าใครสักคน ถ้าจากเราไป นะครับ จะเป็นเพื่อนมิตรครอบครัวคนรัก นะครับ ตรงเนี้ย นะ เขาไปรอเราอยู่ข้างบนนั้นเขายังไม่หมดวันหนึ่งเลย <laughs> ชีวิตเราผ่านเคลื่อนย้ายไปจะเข้า100 ปีแล้วเขายังไม่เกินวันเลยนะ ฉะนั้นแล้วไม่ต้องห่วงเขาหรอกถ้ากัลยาณมิตรเราได้ขึ้นไปข้างบนนะครับเขารอเราไม่นานหรอก <laughs> นะครับแต่เราเนี่ย พอมาคิดตรงนี้แสดงว่าวันหนึ่งคืนหนึ่งมันนิดเดียวจริงๆครับเห็นไหมพอไปเปรียบเทียบกับเวลาที่อยู่บนสวรรค์เนี่ยเฮ้ย นะคืนหนึ่งวันหนึ่งอย่าไปนับคืนหนึ่งวันหนึ่งมันยังไม่พ้นวันของเขาเลยนะครับ